อ๋อ แล้วใครจะมาถึงก่อนกันระหว่างเหนือกับภูเร็ว
ก็ปูไง ก็มันต้องเปียก เราก็ต้องอะไรนะมิ
เอาลง เออป่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเด็กน้อยสองคนไปไหนกันเนี่ย
ถ่ายมาได้ลูกไปไหน
เฮ้ยเดินตรงๆเดินตรงๆเฮ้ยเดี๋ยวตกขอบนะมึงเดินตรงๆทาง
น้องภูเดินตรงทางอย่าไปตาม
ไปไหนกันเนี่ย
ไปพาสาร
เดินน้ำมาไกลไหม
ไกลครับ
น้ำลึกไหม
ไม่ลึก
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไปเลยสู้ๆ
ป้า
อะไรอ่ะ
จิ้งกือครับ
มีกิ้งกือตาย แต่เขารอดปะ
ไม่รอดครับ สัตว์ประหลาดครับสัตว์ประหลาด มันก็ต้องเอาชีวิตมันรอดเปล่าวะเนี่ย
ฟิว ฟิว ฟิว
ผู้ผ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
ภาษาไงครับ
แล้วเป็นไงบ้างน้ำเป็นไงบ้าง
ลื่น
ลึก เอ็งกลัวปะ
ไม่กลัว
ชอบเลยตีเล่นน้ำอะ
ไม่ชอบ
อ้าวไม่ชอบแล้วมานั่งเล่นทำไมวะ
ก็อยากเล่นนะครับ
รายงานเรื่องน้ำที่เป็นไงบ้าง
สนุกครับ
ไม่มีอะไรเล่นกันเหรอ
นี่ไหนมึงย่าดิ มึงย่า ฉันยิงอย่างนี้ตันยิง
เอ๊ะ ภูเต้นแจ็ควัดโพให้ฟังหน่อยดิ
ไม่เต้นไม่เป็นละฟังก็เป็น
เขาเต้นยังไง ไปทำอะไร
อ๋อเอาไปเลี้ยงต่อครับเพราะว่าช่วยชีวิตเขาเดี๋ยวน้ำก็ท่วมเนี่ยอย่าลืมนะครับโอ้โห ได้ประโยชน์อย่างดีเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
อันนี้คือเป็นไส้เดือนทั้งหมดเลยเหรอพี่
เอาไปเลี้ยง ไส้เดือนทั้งหมดฮะ
อืมแล้วมันไม่ตายเหรอพี่กว่าจะหยิบไปอ่ะ
อ๋อไม่ตายหรอก ไม่ไกลไม่ไกลนะฮะ อาหารมื้อเย็นไม่ใช่
<laughs>
หนึ่งช่วยชีวิตเขาสองคือเอาเขาแพร่พันธุ์ แล้วก็ สามารถได้ประโยชน์กับต้นไม้เรา
อย่างนี้ไม่ตายเหรอพี่อย่างเงี้ย
ไม่ตายไม่ตาย ไส้เดือนนี่เป็นสัตว์สองเพศในตัวเดียวกัน เขาเป็นเหมือนถ้าใครรู้ก็เหมือนว่าสัตว์กระเทย
อืม
เสร็จแล้วเขาก็จะ แบ่ง เป็นตัวได้ขยายพันธุ์ นะฮะ
เก่งน่าดูนะเนี่ยบรรยายไปด้วย
อ่ะโอ้เราจบวิชานี้โดยเฉพาะ ใช่ทั้งกิ้งกือด้วย
เคยเลี้ยงอยู่แล้วอะเนาะ
โอ้นี่ใช่ คือก็ปนมาเนี่ย แล้วแต่เขา เพราะพวกนี้ช่วยย่อยสลายยิ่งคือนี่ สลายพวกใบไม้ผุๆเป็นอินทรีย์วัตถุ
อืม
สามารถ ปุ๋ยที่เรา เอาไปใส่ต้นไม้ตามไม้กระถางเนี่ย ถ้ามีพวกนี้นะ จะช่วยได้อย่างดี
อืม
วิธีการนะง่ายๆนะ เอาขี้วัว เอามา
ให้เขากิน
คือ ขี้วัวเนี่ยจะผสมน้ำ แล้วก็ เอาขึ้นจากน้ำลดความเข้มข้นของพวก
อืม
ถ้ายูเรีย ที่มันมีกับขี้วัวตอนนี้ พอนั่นปุ๊บมันจะเจือจางเราก็เอาเฉพาะขี้วัวเนี่ยมาตากเพื่อพึ่งลมหรือพึ่งแดดให้มัน หมาดๆแล้วก็เป็นอาหารของ ไส้เดือนเอาไส้เดือนใส่ไว้
ครับ
แล้วก็มีความชื้นจากน้ำที่เรา ช่วยนิดหน่อย ถ้ากิ้งกือเนี่ยโหเยอะจังเลย
ฮะแกะหาย มันพัดไปกับน้ำเหรอ
ใช่มันน่าจะไปนู่นแล้วพี่ เพราะมันอยู่นู่นตัวนึง
เราไม่ได้เดินไปริมมันไม่เอ็กซ์นั่น
อุ้ยแรงจังเลย